สวัสดีครับ คลิปนี้จะพามาดูการทำช่อบายศรีแม่เก้านิ้วริบบิ้นนะครับ เตรียมลวดเบอร์สิบแปดนะครับ อันนี้ประมาณคืบหนึ่ง แล้วก็เตรียมริบบิ้นเบอร์เก้านะครับ สีขาวห้าชิ้น สีชมพูห้าชิ้นนะครับ ตัดไปให้เรียบร้อย ม้วนสีขาวทำยอดนะครับ แล้วก็เอาลวดเสียบเข้าไป แม็กให้เรียบร้อยนะครับ เปียยอดสีขาวให้ได้สี่ชั้น แล้วก็ตามด้วยสีชมพูนะครับ สีชมพูตรงนี้ให้ได้ห้าชั้น แล้วผมก็จะห่อใบตองแก่นะครับ เพิ่มไปด้วยอีกสามชั้น หัวบายศรีเสร็จแล้วนะครับ ก็นำใบตองมาต่อเปียยอดเพื่อที่จะเตรียมเข้าช่อ นิ้วที่ใช้จะเป็นนิ้วริบบิ้นนะครับ เป็นนิ้วปลายสีขาวแล้วก็ห่อสีขาวก็ตามด้วยสีชมพูนะครับ เอานิ้วมาวางแล้วก็แม็กไว้ ผ้านุ่งมาวางก็แม็กด้านหลังไว้เหมือนกันนะครับ แล้วก็เข้าช่อมาเรียงนิ้วให้ได้ระดับพอดีนะครับ อันนี้ครบเก้านิ้วแล้วนะครับ ก็เอาผ้านุ่งมาปิดตอนท้ายเก็บรายละเอียด พับมาด้านหน้าแล้วก็แม็กให้เรียบร้อยนะครับ ส่วนที่เกินก็ตัดออก ใส่ลวดจะช่วยทำให้เราดัดตัวบายศรีได้โค้งมากยิ่งขึ้นนะครับ ทรงมันจะสวย เอาไปทำตามได้นะครับ